เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองกล่าวถึงกรณีกัมพูชาขนประชาชนกัมพูชาหลายคันรถขึ้นมาที่ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายของไทยว่า รู้สึกยินดีและต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาและประเทศอื่นๆที่มาท่องเที่ยวและเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายของไทยทั้งนี้นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กองทัพภาคที่สองได้กำหนดไว้โดยได้จัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและดูแลนักท่องเที่ยวเพื่อให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบไม่ก่อความวุ่นวายเพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้เข้าเยี่ยมชมได้ตามปกติทั้งนี้ทั้งปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญของไทยและมีประวัติศาสตร์มายาวนานหากนักท่องเที่ยวคนใดก่อเหตุวุ่นวายเจ้าหน้าที่จะมีมาตรการจากเบาไปหนักดำเนินการดังนั้นขออย่าให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเพราะนักท่องเที่ยวทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมโบราณสถานของไทยด้วยความเคารพในกฎระเบียบของไทยแม่ทัพภาคที่สองกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าโซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่ภาพคนไทยพร้อมข้อความภาษาไทยและกัมพูชาระบุว่ารวมใจคนไทยใส่เสื้อไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวกัมพูชาด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพจากเจ้าของบ้านตัวจริง
ท่านไม่ต้องห่วงครับ ผมว่าเขมร ถ้า แหยมมาเที่ยวนี้จะเข้ามาลอบวางกับอะไรนี่ลำบากแน่ มึงเจอดีแน่นะครับและท่านแม่ทัพภาคที่สองก็ทำถูกแล้วนะครับผู้บัญชาการทหารบกก็ทำถูกแล้วนะครับเพียงแต่เราประกาศไปว่า ให้กำลังพลเรา ทำการจับกุมผู้ที่ลุกล้ำดินแดนเพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายเราพูดซอฟต์ๆอย่างนี้นะครับแต่เตรียมตัว น้องๆที่อยู่แนวชายแดนนี่เตรียมปะทะให้เต็มอัตราศึกเลยนะครับ อาวุธยุทโธภัณฑ์กระสุนบรรจุขึ้นลำเตรียมพร้อมที่จะปะทะนะครับเตรียมอุปกรณ์ให้ครบนะครับ อาร์ พี จง อาร์ พี จี เตรียมไป เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เตรียมไปลูกตรงลูกแตกกระสุนสำรอง นะครับ ปกติจ่ายหนึ่งอัตรายิงก็จ่ายไปสามอัตรายิงเลยเช่นจ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบนัด ก็จ่ายมันสามร้อยหกสิบนัดไปเลยนะครับ มันเป็นระเบิดใหม่อยู่แล้วนะครับเขมรมัน เล่นไม่ซื่อนะฮะมันเล่นไม่ซื่อนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่านะครับคือ มันเป็นหลักของการทำสงครามอยู่แล้วมันมาขุดคูเลตขุดแนวอย่างนี้มันก็ต้องวางไปร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตร วางป้องกันแนวมันแต่ว่ามันล้ำเข้ามาในดินแดนไทยไงนะครับ ถ้าคนมันซื่อๆเนี่ย ตอนที่ เราไปเจรจาให้ถอนกำลังฝ่ายเราก็ถอนฝ่ายเขาก็ถอนเขาต้องบอกว่าเอ้ยช่วงที่เราทำท่าจะมีเรื่องกันเนี่ยผมไปลอบวางกับระเบิดเข้าไว้แนวคุณนะ ผมไปถอนนะครับแต่นี่มันมันไม่ซื่อ แม่นวางทิ้งเข้าไว้นะครับ เราใช้อย่างนี้ดีแล้วครับนะครับแบบสุภาพสุภาพนะครับ มันจะมาปะทะในเขตแผ่นดินไทยนะครับซากศพเวลามันตุยมันจะอยู่ในแผ่นดินไทยเราก็ชี้แจงชาวโลกได้ว่า มันลุกล้ำแผ่นดินไทยแล้วมันมาตุยในแผ่นดินไทยนะครับ หลังจากนั้นปืนใหญ่จรวดเครื่องบินรบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมมองว่าเราได้เปรียบนะครับได้เปรียบ นะครับเราได้เปรียบนะครับแต่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องๆ ทหารแนวชายแดนนะครับ ประชาชนก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับสถานการณ์นับจากนี้ไปนะครับผมประเมินสถานการณ์เอาเองนะครับ ประชาชนแนวชายแดนเนี่ยต้องเตรียมนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับที่จะเข้าที่กำบังนะฮะ นะครับ ไม่ต้องไป ลาดตระเวนอย่างนั้นแล้วครับไปซุ่มเลยนะครับไปซุ่มกำลังไปซุ่มรอเลยนะครับไปซุ่มรอเลยนะครับสไนปง sniper เตรียมไปให้พร้อมเลยที่จะทำการจับกลุ่มพวก ที่พวกที่พวกที่จะลุกล้ำดินแดนลอบวางกับระเบิดในประเทศไทย นะครับ มันผมไม่รู้มันเล่นเกมอะไรของมันนะฮะมันเหมือนเด็กเล่นนะ วันนี้มันเหมารถบัสขนคนเขมรมานะครับมาเที่ยวปราสาท มันจะบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ความคิดของคนระดับเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชานะ นะฮะ ขนคนมาขนคนมา มันปลุกกระแสอย่างเดียวครับปลุกกระแสรักชาติ ให้ประชาชนชื่นชอบมันแต่ผมว่ามันคงไม่ได้มีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวบ้านเขาอยากมาเที่ยวแล้วครับ น่าจะไปเกณฑ์ทหารหรือข้าราชการบังคับมาให้นั่งรถนะฮะ ให้นั่งรถมาอะไรมา น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเห็นว่าเอามาตั้งมันไม่จ้างแล้วครับ เขมรมันไม่จ้างแล้วครับ มันคงบังคับอะนะฮะบังคับข้าราชการอะที่มีเงินเดือนกินอะให้มานะครับ ไอ้ของเรานี่นักท่องเที่ยวคนไทยหัวใจรักชาติไปกันเองนะครับธรรมชาตินะครับ ไอ้อันนี้มันมีข้อไอ้เวลาเขาเข้ามาเที่ยวตัวปราสาทมันมีข้อตกลง ยังไงผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะครับว่าปล่อยให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยขึ้นไปสักการะหรือไปท่องเที่ยวได้นะครับไปแล้วก็กลับนะฮะ มันก็น่าจะเป็นข้อตกลงอย่างนั้นมากกว่าผมไม่รู้รายละเอียดนะครับพูดเดี๋ยวจะผิดไปนะฮะ นะครับ มันไม่มาข่มขู่ได้แล้วครับประชาชนธรรมดานะฮะ มาเนี่ยจะมาหาเรื่องตีรวนมากกว่านะครับผมว่าจะมาหาเรื่องตีรวนมากกว่านะครับ เดี๋ยวฝ่ายเราก็นัดคนเข้าไปหาไปยกพวก ชักเขย่อกันละมั้ง นะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นนะผมว่า ตัวปราสาททั้ง สามสี่ แห่งเนี่ยนะครับ ไอ้ถ้าเป็นผมนะ ผมปิด นะครับปิด เพื่อป้องกันความปลอดภัยของผู้มาท่องเที่ยวนะครับปิดปราสาทปิดปราสาทไม่ให้ใครขึ้นมาท่องเที่ยวครับ ไม่ว่าฝ่ายไทยฝ่ายเขมรครับปิดครับปิดมันไปเลยครับ กวนตีนนะฮะ ปิดเลยครับ มันของไทยอยู่ในเขตไทยเราก็ประกาศปิดไปเลยนะครับปิด ปิดด่านถาวร ปิดการขึ้นมาท่องเที่ยวตัวปราสาทมันจะได้ไม่ต้องมีประเด็นนะครับคราวนี้เราก็จ้องจับมันอย่างเดียว ถ้ามันลุกล้ำเข้ามาเขตแดนไทยเราจับอันนี้ผมมั่นใจว่าเกิดการปะทะแน่นะฮะ แล้วแต่ครับเราแนะนำได้ในฐานะที่ผมเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะครับเราไม่มีอำนาจ นะฮะเราไม่มีอำนาจนะครับ ปิดเลยครับ มันก็หาลูกเล่นต่อไม่ได้แล้วตอนเนี้ยเขมรเนี่ยฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมันพยายามหาประเด็น จะให้เกิดความขัดแย้ง นะครับ จะให้เกิดสงครามให้ได้ มันต้องการให้เกิดสงครามให้ได้ นะฮะเพื่อที่มันจะได้เป็นผู้บัญชาการการรบนะครับ เวลามันเกิดสงครามแล้วความรักชาติของทั้งไทยทั้งเขมรมันก็จะเฮไปไอ้ที่เกียดเกียดฮุนเซนความยากลำบากความยากจน ฮุนเซนข่ม อะไรรีดไถ เอาเงินเอาผลประโยชน์เข้าส่วนตัวคนเขมรก็จะลืมโกรธนะครับแล้วก็จะไปถือหาง ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตมันต้องการให้เกิดสงคราม พอไม่มีการปะทะของทหารก็เริ่มขนขนมวลชนมานะฮะ ทั้งฝ่ายเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับมัน เราต้องได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ด้วย นะฮะ ผมมั่นใจว่าทหารเขาเอาอยู่นะทหารเขาเอาอยู่นะครับ ทหารเขาเอาอยู่ อืม ถ้าผมแนะนำแนะนำให้ปิดการท่องเที่ยวไปก่อนเลยครับของเรามันอยู่ในเขตเราอยู่แล้วนะครับปิดเราประกาศปิดเราเป็นเจ้าของตัวปราสาทนี่นะครับก็ปิดเลยนะครับปิดการท่องเที่ยวนะฮะ เพื่อทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ และเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการกระทบกระทั่งของประชาชนทั้งสองประเทศ ปิดนะครับปิดไม่ให้เขมรขึ้นไทยก็ไม่ต้องไปนะครับ ผมก็เห็นด้วยนะเรื่องการทำรั้ว บริเวณตัวปราสาทนะครับ เขมรจะขึ้นมาก็ ต้องผ่านตรวจสอบว่าเป็นใคร นะครับเป็นใครอะไรอย่างไงนะครับ เวลาปะทะกันเวลาโต้เถียงกันเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีคลิปที่จะถ่ายลงสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ เราต้องเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับเวลามีเรื่องกันแล้วเนี่ยหนึ่งเราต้องไม่เจ็บสองต้องเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ ไอ้กรณีทหารไปต่อย อดีตทหารพรานไปต่อยทหารกัมพูชาวันนั้นใช่ไหมฮะ เอ่อผมเองไม่สนับสนุนนะโดยส่วนตัวผมไม่สนับสนุนนะครับอันนั้นเนี่ย เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบในเชิงกลยุทธ์นะครับเราไปต่อยเจ้าหน้าที่เขานะฮะเราเสียเปรียบนะครับ สองแต่ไอ้น้องทหารพรานคนนี้มันคงเหลืออดอะ เพราะว่ามันเคยร่วมรบกับเขมรมานมนานแล้วก็พรรคพวกมันตุยไปเป็น สองร้อยสามร้อย คนน่ะ มันมีความโกรธแค้นนะฮะหรือมันอาจจะไปโต้เถียงกันยังไงผมไม่รู้รายละเอียดนะครับแต่ว่า เราต้อง ระงับ ชั่งใจ ต้องคิดอกเขาอกเราถ้าเกิดมีประชาชนชาวเขมรขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธมแล้วมาต่อยทหารไทยเข้าแบบนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ชอบนะฮะเราก็จะไม่ชอบ นะครับ แล้วมันมันน่าจะเหลืออดนะต่อไปเราก็อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับอย่าไปทำอย่างนั้นต้อง ต้องโต้ตอบกันด้วยคำพูดและกลยุทธ์ที่ที่เหนือกว่าเขานะฮะอย่าไปใช้แรงอย่างนั้นนะอย่าไปใช้แรงอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าที่ทำวันนั้นเนี่ย ผลเสียก็เกิดนะครับมันทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาเขารวมตัวกันได้อีกนะครับ นะครับ เหมือนกับเขมรมาต่อยทหารไทยเราก็จะไม่ชอบใจเราก็จะรวมตัวกันได้นะครับ แต่สิ่งที่ได้รับวันนั้นก็คือ พื้นที่ตรงที่เกิดเหตุจุดที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยที่ไอ้อดีตทหารพรานไปต่อยทหารเขมรเนี่ยนะครับ มันแล้วเราจับกุมตัวทหารพรานคนนั้นดำเนินคดี มันทำให้ชี้ชัดได้ว่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นเขตประเทศไทยชัดเจน ถ้าเป็นเขตประเทศเขมรนะเขมรก็ต้องต่อรองแล้วว่าให้ส่งตัว ตรงนี้ไปดำเนินคดีตามกฎตามกฎหมายของกัมพูชานะฮะ มันก็มีทั้งส่วนดีส่วนเสียแต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ความรุนแรงแบบนั้นนะครับ นะครับ มัน มันไม่ทำให้ชนะเกมนะฮะน้องๆ อดีตทหารพรานต้อง ใจเย็นนิดนึงผมรู้ว่านักรบเนี่ยมันเลือดร้อนและความแค้นมันฝังหุ่นฮะ นะครับ เออถ้าจะต่อยนี่มันต้องเล็งไอ้นั่นสิไอ้จ่าโสโครกเนี่ย ที่ขู่ หรือไปต่อยเอาไอ้คนที่มันผลักอกทหารพรานทหารเราเนี่ยไอ้ที่ผลักอกอะนะไอ้นั่นเรา mark ตัว mark เข้าไว้เลยนะครับเจอหน้าเข้าไปเนี่ย ต่อยอย่างนั้นไม่ได้ครับต่อยอย่างนั้นมัน มันต้องกระแทกปลายคางให้สลบหงายท้องสลบคาที่หลับกลางอากาศเลยนะฮะ แล้วไม่ต้องวิ่งหนีไม่ต้องวิ่งกลับประเทศไทยยืนประจันหน้ามันอย่างนั้นนะครับยืนประจันหน้ามันอย่างนั้น นะฮะ ไปต่อยแล้วไม่ต้องวิ่งครับแหม ต่อยแล้วมันก็ยืนกันตรงนั้น นะฮะ ต้องดูไอ้คนที่มันผลักอกทหารเราจนล้มอ่ะ มาร์กหน้าเขาไว้นะครับ หรือไอ้จ่าโสโครกที่ขู่ทหารจะเอา อาร์ พี จี ยิงใส่เราเออ เอาให้ถูกตัวถูกคนนะครับ ไอ้คนไหนดีเราก็ดีกับเขานะฮะมา ก็ตอบไปแล้วนะครับน้องที่ถามว่าผมคิดยังไงเรื่อง อดีตทหารเราไปต่อยนะครับผมไม่สนับสนุนนะครับไม่ไม่สนับสนุนนะครับอย่าไปทำอย่างนั้นอีกนะครับ มันมัน มันทำให้เราไม่ชนะเกม นะทำให้เราไม่ชนะเกม ไอ้จ่าโสโครกนี่จำไม่ลืมครับจำไม่ลืมนะครับเนี่ยผมยังก๊อปรูปมันเข้าไว้ในโทรศัพท์ผมเลยเนี่ย นะครับไอ้จ่าโสโครกเนี่ยนะฮะ มันชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรไม่รู้นะครับ มึงก็อย่าหลุดมาประเทศไทยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องเสือกมานะครับ นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องเสือกมานะครับ เดี๋ยวมันก็มาครับทหาร เงินเดือนมันไม่สูงแล้วครับเจ็บไข้ได้ป่วยมึงก็กินยาหม้ออยู่ประเทศมึงก็แล้วกันอย่าข้ามมาโรงพยาบาลประเทศไทยก็แล้วกันนะครับ รบกันวันพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าเขาอาจจะดีกันนะ แต่ไอ้โสโครกจำมึงไม่ลืมนะไอ้เวร นะครับจำมึงไม่ลืมนะครับ ไอ้ตัวที่กลางๆชี้หน้าด่าบ้างอะไรบ้างเนี่ยพวกเราขึ้นรูปมันเข้าไว้เลย ผมเป็นคนเคยทำปฏิทินหมายจับนะครับ นะครับไอ้พวกเราเนี่ยเก่งออนไลน์ไอ้เก่งทั้งสื่อโซเชียลเนี่ยทำรูปของไอ้พวกที่เป็นตัวนั่นน่ะ แล้วส่งไปตามแนวชายแดนครับอย่าให้มันเข้ามาประเทศไทย นะครับลูกเมียก็ให้มันไปรักษาประเทศอื่น นะฮะ ต่อไปมันจะได้มีมีคนมากล้าทำอย่างนี้อีกไง
Music. Start.